สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่กิติ
ครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับวินเหมือนเดิมนะครับที่ Perfect Car ครับ ถือโอกาสมาส่งมอบรถยนต์ Toyota นะครับRevo Rocco นะครับปี 2019 ให้พี่กิติครับ รถใหม่กิ๊งๆเลย เป็นไงบ้างครับพี่กิติรู้สึกประทับใจกับตัวรถไหมพี่
ก็ถูกใจครับสภาพดี รถสวย
โอ โอเคครับ แล้วพี่กิติตอนนี้ขออนุญาตสอบถามข้อมูลนิดนึงครับพี่ตอนนี้ประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับพี่
ครับ เป็นช่างเทคนิคประจำอาคารนะครับ
อ๋อเป็นช่างเทคนิคประจำอาคารนะครับ
ครับ
แล้วก็ วันนี้ใช้เงินออกรถทั้งหมดเท่าไหร่ครับพี่
ทั้งหมดเลยก็32,000 บาทครับ
ใช่ แล้วก็มีโปรส่วนลดของวินอีก 30,000 บาทเนาะโอเคครับ
ใช่ครับ
ยังไงวันนี้ขอบคุณพี่กิติมากๆครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้รถครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ